ก็
เรากดปิดเลยโอ้ยไม่ใช่ทุกคน
ตานะเดี๋ยวจะไปเอาหน่อยมา
จากที่ก่อนนะแล้วไปทำอันนั้นเลย
มาตั้งปิดประตูนะ
เราอะ ไปตากผ้าให้ยายเราทุกคน
อันนี้แม่แต่ว่าเจ้าคน
ข้าวหอมพัดใช่ไหมทุกคนข้าวหอมกับผัด
ออกมา ตาออกมามันบอกเป็นต่อปิดประตูนะลูก
ได้เลยอ่ะกดให้ดู อ่าทุกคนนี่ค่ะ
ตั้งปิดประตูหน่อย
มันก็จะชัดนะ
เออปิดซะลูกปิด
คนน่ารักอย่างหนูมีแฟนหรือยัง
เอาลูกแม่มา
ฮะ
ถามหน่อย
วิก ทุกคน วิกบักอะไรเนี่ยวิกบัก
คนน่ารักอย่างหนูมีแฟนหรือยัง
มาลูก
ทุกคน
ถามหน่อย
ถ้าเขาไม่แยกมันก็ไม่ได้จริงๆนะคะขอให้มันแยกแบบไม่รู้หัวใจแบบคนเนี้ยทุกคนเนี่ยแบบคนนี้เนี่ย คนนี้ด้วยอ่ะต้องทำแบบนี้นะเดี๋ยวขอทำให้ไอด้าสกายนะ
ไหนเราแว่นกุ้งกุปีกุปี
เอาเอาอะไร เดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่ อ่า
แม่ถามเรื่องการเรียนจะอยู่ยังไงนั่นใดก็แม่เป็นห่วงมันจะบอกว่าแม่ไม่อันนี้
ทุกคน
นั่น
จริงๆ
เผื่อเพื่อนสาหัวโป๊กโป๊กอยู่ทำไงไม่บอกแม่ไม่พูดให้แม่ฟัง
ทุกคน
เป็นเด็กโมโหอย่างก็สา
ไอด้าสกาย
ไม่สายตาสั้นยังไงไม่พูดให้แม่ฟัง
เอาเอา ไอด้า
เนี่ย ก็เบิดล่ะ
ถ้าบอกแล้วว่าแม่ถึงจะรู้จัก
มันแย่งนอนไหนมา
ไอด้าสกาย
ถ้าตาบอดมันแม่ถึงจะรู้
เพื่อนทักไม่ว่าหนูทำไมใส่แว่น หนูหอม
ทักอยู่ ไอด้าสกาย
มีคนละเพื่อน อันนั้นนั่งอยู่กับใครล่ะ ที่เนี่ย นี่หอม เนี่ยนั่งกับใคร
จ๊ะ จูเนียร์นั่งใกล้ไอดิน
นะ
จูเนียร์นั่งใกล้ไอดิน
ไอรินผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
ได้ยินแม่เขามาว่า แม่เขาติดธุระให้ คุณเนี่ยลงหาให้
คนน่ารักอย่างหนูมีแฟนหรือยังถามหน่อย
สตังออกัส สตังกับออกัสเนาะค่ะ
คุยคุยกันไหมล่ะ
คุยหมดเลยคนในห้อง
ฮะ
คุย คุย
สวัสดีครับ
เดี๋ยวก็ไป
อยู่
มาพบกับเฟลแม็กอีกแล้วนะครับ
ขึ้นละนอแล้วก็ไปเห็นไหมเหมือนกับพี่บิวมีเพื่อนใหม่เห็นไหมน่ะ
วันนี้นะครับเซอร์ไพรส์มากๆนะครับ ครั้งแรกของประเทศ
นักบอลเข้าไปเพื่อนใหม่เขาก็มีเพื่อน มาเล่นบ้านเขาหลายคน เขาหอมก็เหมือนกันเลย
ยังลูก
ออกัส
ยัง ว่าแม่เฮ้ยยัง
เจอกันแบบที่คุยกันน่ะทุกวันทุกวันน่ะ
เจอกันแล้วไอติมนะเจอแล้วแล้ว
นั่งไกลกันไหม
มันก็ไก่กัน
ใกล้กัน ใกล้กัน
เออแล้วร้านไม่ได้หรอ เดี๋ยว
คนน่ารักอย่างหนูมีแฟนหรือยัง
อันนี้ไม่ดราม่านะ
ถามหน่อย
พี่หนูม่วงเขาบอกแล้วพี่หนูม่วงเขาบอกว่า ใครที่จับคู่พี่หนูม่วงพี่หนูม่วงไม่ว่า พี่ทำได้ พี่หนูม่วงกับพี่บอสได้เลยค่ะ
ใช่ครับ โอ้ยเสียนี้ไปไหนเราร้องกระโปรงอยู่ วันพุธใส่โอ้วันพุธใส่อันนั้นใช่ไหม
ทำไมไม่เงือกหน้าขึ้น
จ๊ะ
เล่น นอนเล่นไม่ได้เพราะไม่ก้มกูสูกูสู
ไม่เป็นไร พี่หนูม่วง พี่บอส
มือได้ยังเหรอไม่กินมาเงาะเนี่ย
นี่ทุกคน
เดี๋ยวยังไงนะ เดี๋ยวตัวเรา ก็ไปอะไรนะ
อ่ะนี่ทุกคน อ่ะต่อไปเลย
หนูมีแฟนหรือยัง
ออมเล็กคิว ออมเล็กคิว โอเคค่ะออมเล็ก
สวัสดีครับ มาพบกับเซลแม็กซ์แล้วนะครับ
ยังหอมที่เรา
วันนี้นะครับเซอร์ไพรส์มาก ๆ นะครับ ครั้งแรกของประเทศ
เองเลยยังเสร็จ
ออมเล็ก คิว
เลยน้ำกับสิบริษัท
นี่ทุกคนตามบอกเลย
เอ้ยน้ำ
นี่ทุกคน นี่ค่ะต่อไปเราทำก่อให้เลยทำให้เยอะๆเลยวันนี้
คนน่ารักอย่างหนูมีแฟนหรือยัง
องเอิง เอสพี ดี
ถามหน่อย
ปิดตะโคกให้องเอิง เอส พี ดี นะ แต่ เราขอไม่ทำให้นะ คือมันซ้ำอ่ะทุกคน ก็คือทุกคนก็ดูตามที่เราทำให้องเอิง เอส พี ดี ที่เราทำให้คนนั้นนั่นแหละดูตามนั้นเลย หนูม่วงกับบอส ดูตามที่เราทำให้พี่หนูม่วงกับพี่บอส เมื่อกี้ที่เราทำให้นะคะดูทำตามนั้นเลยค่ะถ้างั้นมันจะเสียเวลาวิดีโอค่ะ พี่ขอไม่ทำให้นะคนนี้ก็คือว่าพี่ยดากับพี่แบงค์เขา เลิกกันแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นดราม่าให้พี่พี่ไม่ทำให้นะคะ แก้มกับสองได้เลยค่ะแก้มกับสองใช่ไหม
จูเนียร์ไม่ถามหรอก ข้าวหอมทำไมเหลืออีกสองแต้มก็ไม่เอามาสี่เหมือนกับจูเนียร์เขาก็ว่า
ทั้ง ไม่ได้ว่าอะไรนะ แก้ม
เดี๋ยวเที่ยวหน้านี่เราจะเอา
สอง
ข้าวหอมก็พูดไปสิ
ทุกคน นี่ค่ะ ทำตัวทำตัว
คนน่ารักอย่างหนูมีแฟนหรือยังถามหน่อย
หนูม่วงบอส เราทำให้แล้วนะคะพี่หนูม่วงนะ ดูตามที่เราทำให้เลยพี่หนูม่วงบอสน่ะ ดูตามนั้นเลยค่ะ
ถามหน่อย
แล้วห หนูทำนี่
เขียวจูบดาวิกาเขียวจูบดาวิกาได้เลยค่ะ
เอามีไงไม่ใช่หรอกกระทะอีกคือว่า มันเอามาบ้างมาเตียงไปเตียงโลก
รีบซ่อมเลยค่าหลังคาค่าฝ้าค่าสีสินเชื่อเพื่อ
กระทะ โอ้หา เป็นใบมาบ้างผ่าผ่านไปเตียง
เขียวจูบ เอาเอาทุกคน
อัน โอ้ยคนละตั้งแต่แล้วเนี่ย
ดาริกา
ยายย่างน้ำหลายย่ายโลกย่ายเสียไปเลย
คนน่าจะดาวิกานี่แหละ
คุณเอามาใส่ยังนี่
ดาวิกา อ่ะเริ่มทำนายเลย ขอรับน้องจึงเบยค่ะ
ว่าถูกในละประตูมันเขามันไม่ได้เปิดพัดลม
โอ้จึงเขียนแบบนี้โอ้ค่ะ
ซ่อน
เราเขียนผิด
ซ่อนสองมันยังไม่ใส่กระโปรงมันเวลานั้นมันจะทาง
อ่ะ ไม่ทำไม่ทางของเรา
ซ่อนนี่โอ้แนวใส่ซองซ่อนแนวนี่มันจะเอา
ฮะ
หนูคุยกับเพื่อนแล้วดังอะไร
แฟนได้ไง
บอก
อะไรอย่างยูมีแฟนหรือยังจำหน่อย คนน่ารักอย่างหนู อายกัดเอาเอาเด็กน้อย เอาเด็กน้อย เด็กน้อย อาย อายกัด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  ไม่จับไม่จับไปกินหน้าตรงอื่นได้ไหม
โอ้ยายไปเก็บเอาไหมลูก
ไปกินให้เสร็จก่อนกินให้เสร็จก่อน
มันจะให้ต่อย
เชื่อเพื่อจะแบก ไทย
เอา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 
เลย
คนเดี๋ยวทำให้อายกัด โอ้ยวาย
ง่ายง่ายก็น้ำเสียน้ำผ่าน มึงเราออกไปจะป่าเราก็มากนั่นลงกันบอกเราจะ ต้องมีแต่หมาจะคนลงก็ได้
น้องเรากินเงาะ หรือเปล่าไม่ใช่โอ้ยกลิ่นมันไม่ใช่แล้วทุกคนมันไม่ใช่กลิ่นเงาะเลย
ทางนั้น ทางนั้นสิลงก็ได้
โอ้ย คน
ยังสิลงก็ได้เราสิบ่ไป
น้องเราจะมาจับ อยู่กับครีมได้เลยค่ะอยู่กับครีม ขออนุญาตพี่ครีมเลยนะคะ
เมืองเมืองมาพี่ขจีเฮ็ดเองหรอกเอ้ย
ขออนุญาตพี่ครีมค่ะ
มานี่ขจีใส่
ค่าฝ้าค่าสีสินเชื่อเพื่อเดอะแบก
มานี่ เคยอยู่ทุกว่าเคยทุกสิ่ง เอาคือว่าอาเจ๊ยังจะบอกคือ
พี่ครีม
มันบ่หวังลมตายบอก
พี่ยู
อ่ะน่าลุกกันอีก
ยายเรา เป็นปกติของคนแก่ก็ต้องคุยกันแบบนี้เลย ยายยอมแบบกดเพราะว่า ตาเราอะไม่ยอมฟังยายเราเลย
อ๋อ
ก็ขอโทษจริงๆเสียงดังหน่อย เอิญกับคิวขอขออนุญาตพี่เอิญกับพี่คิวนะคะ ต้องรออีกแล้วนะคะทุกคน
รีบซ่อมเลยค่าหลังคาค่าฝ้าค่าสีสินเชื่อเพื่อเดอะแบกกรุงไทย
ท่านน่ารักยิ่งเนาะ
ลูกกินข้าวกับอะไรลูกวันนี้
ข้าวหอมเนี่ยที่โรงเรียนเหรอ
ใช่
เอาเอาเอา กินกับ
กินนะเงินก็
มันจะเป็นแบบมันคล้ายๆแบบแกงเขียวหวานนะแต่ว่ามันมีลูกชิ้นแต่ว่ามันไม่ใช่แกงเขียวหวาน
เพราะว่าเสียเงินอีกแล้วนะก็ไล่หมดเลย แล้วหน่วยสั่ง แล้วตอนเย็นหนูจะกินกับอะไร
ตอนเย็นเหรอ
แม่หน่วยยังไม่เข้ามาเลยบอกแม่หน่วยทีเดียวยายแม่หน่วยออกบ่อยๆแม่หน่วยมีท้องหน่อยน้อง
ตอน กิน เดี๋ยวหอมบอกเองหอมอยากกินอะไรเดี๋ยวหอมบอกแม่หนูเอง
ก็บอกเดี๋ยวแม่หน่วยเข้ามาเดี๋ยวแม่หน่วยก็ได้ขี่รถไปอีก
แป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ
ดูที่ข้าวมันไก่หรืออะไร
แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวเราจะโทรไปหาแม่หนุ่ยบอกให้แม่หนุ่ย
มาแล้ววันศุกร์เท่านั้นที่จะมา
โอเค เดี๋ยวเราต้องโทรหาแม่ให้ซื้อข้าวมันไก่ให้ก่อน ถ้างั้นรอดูคลิปต่อไปนะเดี๋ยวเราจะทำให้แบบนี้ต่อนะคะทุกคน บ๊ายบาย